ขนเขานุ่มๆเลยน้อง
อือ
สัพเพ
รู้อยู่
สัพเพสัปตาลูก เขาห้ามจับปลาตบยุงได้ นี่เลือดสาดเลยหิวจัดหัวนี่ซอกซ้อนเข้าไปเนี่ย ตายเลยกู มีรังมีอะไรเนี่ยมันซอกซ้อนหมดไอ้นุ่น วันๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันตัวเองเนี่ยอย่างแมวก่อนเลยขนสวยอยู่ตัวเดียวนะนุ่นเนี่ยเนี่ยขนนุ่ม
แม่ลืมใครไปหรือเปล่าฮะ
จะลืมได้ไงโอ้ลูกรักที่สุดเนี่ย
รักผมนะฮะ
รักหมา
เอา
<laughs> โอ้ยมีแมวจะไปรักหมาได้ง่ายเนาะก็รักหมดแล้วสิงสาราสัตว์แต่ก็รักลูกมากกว่านะ
รักลูกหมา
รักลูกนี่แหละลูกตัวดำเนี่ย
อ๋อ แล้วไป
ลูกข้างบางชะนีนี่แหละอืมลูกอะไรนะเขาเรียกอ่ะ
ลูกจะปอดฮะ
ไม่ใช่ครับ
ลูกเขาปล่อยเหรอ
เออ <laughs> แต่คนไม่ให้รักก็ไปนั่งห่างแล้วขนาดนั้นน่ะเขา
คุยน้อง
แล้วตัวเองนั่นแหละ
โอ้
เออนั่นน่ะเลียก็ไม่ได้น่ะ
ติด
โอ้
ติดพุงอุ้ย
เออเอ๊ะต้องการจะไปพาไปวัดเนี่ยกันนะลูกพาไปหาหลวงตามึงทำบุญนะลูกเนาะหลวงตาบ่นคิดถึงแล้วนะ
โอ้ยนินปุยลุยหนูไม่อยู่ปุย
ไอ้นี่ รองเท้าที่หายยังไปหาไม่เจอเลยเด้อสงสาร
รองเท้าหายแค่อะไรฮะผมไม่เข้าใจฮะ
<laughs> ก็รองเท้า
แม่ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยดิฮะ
แม่เครียดๆไงช่วงนั้นนะแม่ไปทำบุญที่วัดแล้วก็แม่ก็บอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอให้แม่หายแม่ก็ลงมาเท่านั้นแหละแม่หายเลยไง
หายเครียดเหรอฮะ
รองเท้าแม่หายครับลูก
เอาเวรกรรมฮะใครขโมยของแม่ไป
<laughs> ก็จะระดมกำลังไปนี่ไงยังหาไม่เจอเนี่ยก็ระดมกำลังกันไปวันสิบสามเมษาเนี่ยไปหารองเท้าแม่
โอ้ยนินเลยหนูไม่ปุย
เอาเหรอหนูหาตอนนั้นแล้วก็หนูไม่เจอว่าแม่ไปแล้วเหรอ
หนูบอกไปซื้อใหม่ ไม่ต้องหานะคะเพราะว่าช่วงนี้ไปช่วงประหยัดฮะ
ใช่เออพี่โบนี่ไม่ได้รู้เรื่องเลยให้แม่ซื้อใหม่อย่างเดียวเนี่ย
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมไปช่วยแม่หาฮะ
เก่งมากไม่เอาหนูไปคนเดียวเลยครับ
ได้ฮะผมอาสาไปช่วยแม่หารองเท้าฮะ
อืมเก่ง